ใครที่
นี่หนูขอแกะอันหนึ่ง
เฮ้ยต้องตามใจอยากได้จริงๆนะ
โอ้ยดี โอ้ย
สีฟ้าเข้ากระเป๋า
โอ้ย
เข้ากับกระเป๋าเนี่ย ตัวสีฟ้า
น่ารักอ่ะมึงกระเป๋าน่ารักไม่เห็นได้เลยแบบเนี้ย
แม่ พูดไปเรื่อยอะเราอะ
เออ
สวยอ่ะ
นะเข้ากัน
คุณนายเวอร์
มีใบไซส์ใหญ่ปะ
เนี่ยอุ้ย
โอ้ยน่ารัก
เข้ากันมากเลย
เออไหนมาดูนี้
อันนี้มีไซส์ใหญ่ไหม สวยอ่ะ
น่ารักมาใส่ชุดได้หน่อย
เนี่ย
อุ้ยเป็นสปอนต่างหูได้สิ่งที่ต้องการเลยอ่ะ
อ่ะถ้างั้นเป็นสปอนวอร์ดหน่อย
ไม่พอแล้วแม่
ทุกคนอยากได้คิมมอน
อันนี้เขาเรียกว่าคีมอนเหรอ
หมอ เดี๋ยวให้หนึ่งตัวให้หมอหนึ่งตัวในฐานะที่หมอเป็นคนดี
คุณหมอ
นะคะ
วิศวะ
สวัสดีจ้ะทุกคนฟลุก
ทำไมพี่เติ้ลไม่มา
อยากได้หรอเดี๋ยวแม่ส่งให้ฟลุกขอที่อยู่มา
พี่เติ้ล พรุ่งนี้ค่ะ
ในฐานะที่
พี่เติ้ลมาวันจริงเหรอ
ฟ ลุกเป็นคนแชร์อันดับหนึ่ง
จริงปะ คุณพ่อบุญทุ่ม
ห้ามพูดสินค้าอื่นอ๋อสวัสดีค่ะทุกคน
อ่าหนู
อันนี้ดีมากออโทรานะคะลองครีมกันแดดนะค่อยลองครีมกันแดดนะ
อุ้ยแม่ดีใจอ่ะได้สีฟ้า
ไว้ได้เลยเธอ200 กว่าบาทเอาไปเลยใช้ดีมากใช้นิดเดียวนะอย่าใช้เยอะ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
เพราะว่าใช้นิด
แล้วเราใส่ยังไง
นั่นแหละใส่ดีเพราะว่า
ใส่หัวก่อน
ใช้นิดเดียวแล้วมันจะผิวออร่ามาก
อ้าวเหรอ แกะหัวได้ป่ะ
ได้อ่ะ
คิมมอนเลิศพรุ่งนี้แม่แต่งหน้าน้อง
ไอ้ยีนเธอทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้แต่งนะคะทุกคน
ไม่ดีไม่ดี
พรุ่งนี้ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองเยอะมาก สวยอ่ะใส่ดี
ไม่ได้
ใส่ได้ มาใส่จากข้างล่างค่ะโห
เออ
เออก็ใช่ไง
โอ้โห
เอาแม่
ตุ๊ดไม่รู้จักการแต่งตัวตุ๊กตา
อ่ะเร็วขายต่อเร็ว
ทุกคนช่องแม่อย่าลืมกดตะกร้านะจ๊ะกันแดดตะกร้า11 249 บาท
ถูก
โฟมล้างหน้า159 บาทตะกร้า7จ้า
ถูก
อุ้ยถูกเกิน
แล้วก็ sleeping mask เอาจริงๆ sleeping mask อะนี่ตกใจครีมตรงที่ว่า299 บาทแล้วเนื้อเป็นเนื้อใสแบบเนี้ยเธอกิโลหนึ่งแพงมากเลยนะ
โอ้ย
ขายเป็นกิโล
เลิศ
ไม่ใช่เวลาเขานำเข้ามาแล้วมากวนแต่ละอย่างอะ
กลัว มันเป็นการผลิตของโรงงาน
ไม่ใช่ สารสกัดที่แบบถ้าแบบจะให้มันใสแบบเนี้ยแบบซึมง่ายอ่ะ
ก็จริงจริง
มันที่เป็นสีแบบเนี้ยมันแพงมากเลยนะเพราะส่วนมากส่วนใหญ่อ่ะมันเป็นเนื้อขาวไง
เนื้อขุ่นใช่ไหม
เออเนื้อขุ่นมันจะแบบราคามันแบบอันเนี้ยมัน299 บาทอ่ะแล้วมันเป็นเนื้อแบบเนี้ย
อุ้ย
รู้เลยว่าแบบเนื้อแบบสารสกัดดีอ่ะ
จูบ นะคะ
มันช็อกตรงราคา
นี่
กวนภาษา
น่ารักไหม
เขาเป็นระบบกวนแบบโรงงานเข้าใจป่ะเขามีเครื่องกวนแบบโรงงานทีพวกไอ้มันกวนมาแหละ
นะคะทุกคน
ก็เป็นกวนโรงงานไง
นะคะ พื้น LED แม่ยังโรยเมื่อไหร่พี่ซูซ้อมเสร็จเขาวุดดึกค่ะคืนนี้4 ทุ่มนู่นแหละ
แม่เป็นสวัสดีค่ะ
4 ทุ่มนู่นแหละ
แม่สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวจะไปกินบุฟเฟ่โรงแรมป่ะโรงแรมนะคะ
เออน่าจะกินบุฟเฟ่ต์โรงแรมมาไหม
อ๋อเหรอ
ดีไหม
ดีปะไม่รู้
ไม่รู้ว่าก็เธอ
ก็ดีก็มีอาหารทุกอย่างได้นั่งคุยเมาส์กันเนาะ
อ่ะขายดิ
ไป
แม่เอ็มค่ะอย่าหยุด
สวัสดีทุกคน สรุปทีมภูเก็ตควร <laughs> ชุดซู final มีไข่มุกไหมแม่ ไม่มีค่ะพรุ่งนี้มีเพชร จริง ๆ ชุดพรุ่งนี้ได้แรงบันดาลใจมาจาก
ไม่มีไข่มุกมีไข่ไหม
งานประติมากรรม คือจะเล่าว่าปู่ของปู่ทวดไม่ใช่ปู่เฉยนะ
มีไข่มุกมีไข่ไหม
ปู่ทวดของซูอะเขาเป็นศิลปินเป็น artist นะคะ
วายไม่รู้เลยนะเนี่ย
เดี๋ยวค่อยมาเล่า เพราะว่าเล่าไปพวกเธอก็
ไม่เข้าใจ
เหนื่อย
อืม
เพิ่มยอดให้ซูช่องนี้เลยขอบคุณนะคะทุกคนนี่ไงมาเร็วมาปักตะกร้ากันเร็ว
ไม่แล้วเท้าเบี้ยวด้วย
เดี๋ยวจะปิด TikTok ของซูนะคะ แล้วก็
มาเมาช่องแม่เอ็มเนาะ
มาเมาช่องแม่นะ เพราะว่า เดี๋ยวจะปิด TikTok ของซูแล้วก็มาเมาช่องแม่นะคะ ทุกคน
เออเออ
นะคะ มีป้าอยู่หนึ่งคนเราบอกว่าเมื่อ
โอ้ยฉันอยากรู้สีอะไร
คืนน้องดูเหมือนถูกของ
ซื้อดิ
อยาก ไม่เลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าใจได้เธอไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องสนใจ
ซื้อไปไหนนะ
เรารับแต่คำชมนะคะคำที่แบบว่าดูหมิ่นดูแคลนเราไม่ชอบเราไม่รับนะคะ
เอา ถ้าเธอได้ตัวเนี้ยมันก็เข้ากับกระเป๋าเธอ
ทุกคน
เท่าไหร่แม่เองค่ะ
อ่ะเดี๋ยวลองบอกแม่เอ็ม
800นะ
800อ่ะไม่แพง
เดี๋ยวพี่เอจ่ายให้
เนี่ย ดู
ไม่
อุ้ยแม่นางไปเลี้ยงข้าวผู้ชายนางไปเลี้ยงข้าวผู้ชายเมื่อ
ไม่เมื่อกี้แม่ยกตัวไหนมา อะไรนั่นน่ะ
เอาตัวไหน
วาน
อ่ะตอนนั้นแหละ หนูจองไว้เมื่อกี้ 800
นางไปเลี้ยงข้าวผู้ชายอายุ 28เป็น
แปดร้อย
ได้เดี๋ยวกัน
ทนายความ
มันซื้อยกบล็อกมันก็เลยถูกเดี๋ยวเราซื้อแยกตัวเดียว1,000นะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ
ฉันอยากได้ secret หรอ
ทุกคนช่องน้องซูตามมาช่องนี้นะเดี๋ยวมาเมาช่องแม่เอ็มนะ
น้องเจ็บขาแล้วครับ น้องยังเจ็บขาอยู่แต่ว่าน้องก็
แม่บอกให้ทุกคนย้ายมาช่องนี้
นี่ ย้ายมาช่องนี้ค่ะ จ่าเอ็มเต็มร้อยนะคะ ทุกคนจ่าเอ็มเต็มร้อยนะคะ
เธอก็ ฉันเอาตัวนี้
ย้ายมาช่องนี้ค่ะจ่าเอ็มเต็มร้อยจ่าเอ็มเต็มร้อย
ซีเฟเรียล
พรุ่งนี้ด้ามานะคะพรุ่งนี้ด้ามา
เปิดแล้วเหรอเปิดแล้ว
พรุ่งนี้พี่ด้ามานะคะ ทุกคนพรุ่งนี้พี่ด้ามาเชียร์พี่ซูนะคะ
ว้ายใครไปเจอ
อยากโชว์กล่อง เดี๋ยว
ใครอยากเจอน้องด้าพรุ่งนี้มาด้วยนะ final
เจอเขาพูดถึงครับบ่อยๆใช่ค่ะกันแดดดีมากเนี่ยกันแดดดีมากทุกคนกันแดดดีมากออโทราเป็น
ใคร
SPF 50 นะคะ แล้วก็เป็น tone up ด้วยเขาบอกว่า Face Shine Bright Up Burn Sun Bright ด้วยก็คือใช้แล้วหน้าผ่อง
หน้ามันจะทำห้อง
หน้าผ่อง
น่าจะดี
ใช่
นาดี final ชุดเดิมไหนคะแม่ไม่เปลี่ยนชุดค่ะพรุ่งนี้ชุดใหม่
เปิดจริงว่ะเออ ฉันขอเข้าไปหน่อย
พรุ่งนี้ชุดใหม่ค่ะ เอากำไลข้อมือพี่เสื้อขาวไปขายแม่จะสะดุดมาก
แต่ไม่ได้ซื้อเลยนะ
เฮ้ยรำคาญอุ้ยเขาเป็นคน donate ได้เยอะมากนะคะทุกคน น้องหาย นะคะทุกคน ไปตะกร้าแม่นะคะ ไปที่เดี๋ยวจะเปลี่ยนไปไลฟ์ที่ TikTok จ่าเอ็มเต็มร้อยนะคะ เป็น TikTok แม่เอง ก็คือใครกดตะกร้าเนี่ย ยอดจะเข้าพิสูจนะคะ ทุกคน
จ่าเอ็มเต็มร้อยตามมาเมา
นะคะ
โอ้ยฉันได้ตัวนี้อ่ะ
ช่องนี้ต่อ
ไปจ่าเอ็มเต็มร้อย
ช่องน้องซูใครที่ตามมา
ได้ด้วย
ดูนี่
เจอแล้วตัวไหน
จริงเหรอแลนะ
เจอแล้วตัวไหน
แรงไง อีเดียว
มันไปขึ้นมันขึ้นหน้ากล้องมันก็ต้องแล
ว่าเป็นหน้ากล่องไง
เอาเหรอ
ดิ เออ
เออ
น่ารัก
นี่
ว้าย
ก็เย้บอกตัวนี้สิเข้ากระเป๋าเธอ
เออเราได้จริงๆเลยอะ
นะคะทุกคนไปค่ะตะกร้าแม่เอากำไร มาช่วยแล้วกันแม่อุ้ยขอบคุณค่ะคาเทีย ไปจะปิดไลฟ์ TikTok พี่ซูนะคะ มาที่ตะกร้าแม่เอ็มนะครับ
ใช่เดี๋ยวเรา